ใครดีนะ คู่ที่ห้า LingOrm ค่ะ นี่ เอ้า คนอื่นเข้ามาแบบเฟรมเดี่ยวๆทำไมคู่นี้เข้ามาเป็นคู่อะคะ อยู่ด้วยกันเหรอ อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเหรอ
วันเออวันนี้บังเอิญได้อยู่ด้วยกัน
บังเอิญ มันไม่มีคำว่าบังเอิญ มันต้องตั้งใจกันจะได้อยู่ด้วยกัน ใช่ไหมคะ เออ
อ้าว
รู้เลยโป๊ะเลยเนี่ย เลยรู้ว่าอยู่ด้วยกันเลยอะอยากเล่นกีฬาอะไร อยากอยู่สีเดียวกัน หรืออยากอยู่คนละสี
อยากอยู่สีเดียวกัน
อยากอยู่สีเดียวกัน อยากอยู่สีอะไรคะ สีชมพูหรือสีฟ้า
หลิงชอบสีฟ้า
ออมชอบสีชมพู
เออ
โอ้
อ่ะ
อืม
แต่เมื่อกี้พี่หลิงยังไม่ตอบเลยว่าอยากอยู่
มีตรงกลางไหม
พี่หลิงยังไม่ตอบเลยว่าอยากอยู่สีเดียวกันหรืออยากอยู่คนละสี
สีเทา
อยากอยู่สีเดียวกัน
อยาก ยังแต่ยังสีเดียวกัน
เอออยู่ด้วยกัน
อะไรก็ได้
อยากอยู่สีเดียวกันอยากอยู่ด้วยกัน
สีสีไหนก็ได้ อืม
โห มีสีตรงกลางสีม่วงงี้เหรอ
<laughs> ใช่เอาเป็นผสมกันได้ไหมคะ
ต้องเลือกค่ะ เราต้องเลือก
อ๋อ
มันมีอยู่สองสีเราต้องเลือกค่ะ อยากเล่นกีฬาอะไร อยากเล่นกีฬาอะไร
น้องเครียดแล้ว <laughs> อย่าถามอย่าถามเยอะเกินน้องน้องเครียด
โอ้ย อยากเล่นกีฬาอะไร อยากเล่นกีฬาอะไร
อยากเล่นกีฬา อยาก จะเอากีฬาอะไรฉันเลือกสิ
ได้หมด
ออกกำลังกายเก่งนี่ อยากเล่นนี่อยากเล่นอยากเล่น
เออ
เป็นเป็ดอะไม่ไม่ค่อยเก่งสักอย่างเลย
อ่าได้หมด
อ๋อไม่เคยเล่นกีฬาค่ะ
อะไรนะคะ
มีกีฬาอะไรบ้างคะ
ออมอืม
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
อ๋อยังไม่รู้
อ๋อออมไม่เล่นกีฬาค่ะงั้นเอาที่เคยแบดละกันค่ะ
อ่าแบด
เอ่อ
พี่หลิงล่ะ
อ๋อแบดน้องน้องน้องมิ้นเก่งมากนะ
เขาเป็นทีมชาติ
ใช่
เออ
อองหลิงอ๋อ
เออใช่ น้องมิ้นเก่งมากค่ะ
พี่มิ้นอยู่ทีมเรานี่พี่มิ้นอยู่ทีมทีมไหนนะ ทีมซ้ายหรือทีมขวา
มิ้นอยู่สีฟ้าค่ะ มิ้นอยู่สีฟ้าค่ะ
เออเราก็ต้องได้สีฟ้าเหมือนพี่มิ้น
อ่ะ
อ่าโอเคก็ได้
สีฟ้านะ ไม่มีใครตอบได้จนกว่าจะได้จับฉลากค่ะ งั้นเลือกเลย
โอเค
หลิงออมเลือกเลือกเลขอะไร
ไหนขอดูหน่อย
นี่อ่ะ
เออลิงขอเลือกวันเกิดวันที่สิบเอ็ดค่ะ
แต่มันไม่มีอืม
สิบเอ็ดนะ หลิงเลือกสิบเอ็ดนะ ฮึบ อุ๊บ อุ๊บ
น้องมา
ออมค่ะ
ไม่มีเลขเอาชอบเลยแต่ว่าอ่ะก็อืม
สิบเจ็ดละกันค่ะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดคือออมนะ
อ่า
ว้าว
ไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่ง
เออตื่นเต้นแล้วอ่ะ
อยากอยู่สีเดียวกันเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แฟนๆอยากให้อยู่สีเดียวกันหรืออยากให้อยู่คนละสีคะไหน ไหนดูซิ เออ อ่ะ และเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่า LingOrm จะได้อยู่สี
น้องหัวกูแล้ว
ข้างนี้คือหลิงนะ ข้างนี้คือหลิงนะ ข้างนี้คือออมนะ และผลก็คือ
ไอ้ดูสิ
ค่ะหลิงได้อยู่สีฟ้า ออมได้อยู่สีชมพู อยู่คนละสีกัน โอ้
นี่ตกใจขอโทษครับ
หนู หนูต้องแข่งกันแล้วละจ้ะ
ขอโทษ
อ่ะ
เด็กสาวเป็ดก็หมายังตกใจเลย
พี่หลิงสีฟ้า
ขอโทษครับ เสียอะไรนะน้องอยู่ไม่
น้องออมอยู่สีชมพู
หลิงอยู่สีฟ้าสิบเอ็ดอยู่สีฟ้าโอ้ไงดีเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
จะดูแลตัวเองได้หรือเปล่าถ้าจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
ก็ไม่ต้องสนใจ ว่าจะอยู่ยังไงก็ไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้
นี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
อยู่ได้ ไปไหน ไปไหนก็รู้
นี่ นี่ถึงกับต้องฝากฝังให้ดูแลตัวเองกันเลยเหรอ
ไหนก็ไปเลย
อะไรครับเนี่ย
ไปเล่นกีฬาหนูไม่ได้ไปออกรบ
หนู
อ่ะกลับมากลับมากลับมาโดนไล่ออกไปเนี่ย
อ่ามีอะไรจะ บอกถึงแฟนๆบ้างสำหรับ อ่า ตอนนี้เราได้ได้สีเรียบร้อยแล้วของ LingOrm
ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆทำไงดีฝากฝากฝากคอมเมนต์บอกหลิงหน่อยด้วยว่าหลิงต้องชนะหรือว่าหลิงต้องแพ้หรือ
ก็
ต้องยอมหรือ
เอ้ย
ก็แล้วแต่ ฝากบอกแฟนๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยรักนะ
เอ่อ
แล้วแต่
ฝาก
เออ
ด้วย
เออ ไม่รู้จะ คือแฟนๆไม่รู้จะทำยังไงเลยล่ะ ไม่รู้จะให้ใครชนะหรือใครแพ้หรือยังไงดี มันเสมอได้ไหมนะ หรือยังไงได้ไหมนะ หรืออะไรอย่างนี้นะ
เออเสมอ
ฝากบอกแฟนๆว่าระวังโดนล้มมวยนะคะ
เออ
เราจะจริงจัง
ล้มมวยก็ มา
You and I will see good thing together.
เออฝากเชียร์เราด้วย
เออ อ่ะ โอเค แสดงว่าสรุปนะคะ ตอนนี้หลิงหลิงได้อยู่สีฟ้า ออมได้อยู่สีชมพู
โอ
และก็มาลุ้นกันว่าจะมีการล้มมวยกันเกิดขึ้นไหมนะคะ
้
เฮ้ย นักกีฬามันต้องแบบมีน้ำใจนักกีฬาสิ อยู่ในกติกา แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละ
คนเรา
ขอบคุณ LingOrm ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไป